สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับและวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพยนต์มูลเกิดครับหรือเจ้าของสวนกายกานต์ที่มีการปลูกตะไคร้ในระบบมาตรฐาน GAP ครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ก่อนมาทำสวนตะไคร้ผมก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับผมเรียนจบเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมหลังจากเรียนจบก็ไปทำงานเกี่ยวกับด้านที่เรียนก็คือเกี่ยวกับด้านอิเล็กทรอนิกส์โทรคมนาคมกับบริษัทเอกชนอยู่ประมาณสักสิบปีครับมีความสนใจด้านเกษตรเพราะว่าที่บ้านเนี่ยสมัยก่อนทำการเกษตรเราก็เลยมองว่า เราอยากทำเกษตรแล้วเราจะปลูกอะไรดีก็เริ่มทดลองลองหาพืชที่จะปลูกและที่จะเอาไปต่อยอดได้เราก็สนใจตัวตะไคร้เพราะมองว่าเป็นพืชที่ลงทุนน้อยอ่าประเด็นหลักเลยอยากกลับมาอยู่บ้านครับเพราะว่าในช่วงที่ทำงานเนี่ยเราไปอยู่กรุงเทพแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า อ่าอุ๊ยไม่เหมือนบ้านเราเลยเราอยากจะกลับมาอยู่บ้านเราที่ที่ปทุมธานีนะครับผมเป็นคนปทุมธานีก็เลยมองว่าถ้ากลับมาอยู่บ้านจะทำอาชีพอะไรก็เลยมองอาชีพเกษตรแล้วก็มองต่อไปว่าถ้าทำอาชีพเกษตรแล้วจะปลูกพืชอะไรแล้วจะอยู่รอดอย่างไรครับหาข้อมูลแล้วก็สอบถามจากเกษตรกรที่เขาปลูกตะไคร้เราเข้าไปดูเขาว่าเขาปลูกอย่างไร ดูแลอย่างไรเอาไปขายที่ไหน จริงๆผมเริ่มทดลองตั้งแต่ยังทำงานอยู่ก็เริ่มทดลองปลูกตะไคร้ด้วยพื้นที่ประมาณสี่ไร่ครับ ได้ผลผลิตที่ไม่ดีเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็ก็เหนื่อยมากกับการทำเกษตรแรกๆเพราะเราไม่เคยตากแดดไม่เคยทำด้วยลงลงมือทำด้วยตัวเองเราก็เริ่มแบบทำลองผิดลองถูกในขอบแรกก็ได้ผลผลิตที่ไม่ดีเท่าไหร่เราก็เอาไปขายซึ่งก็ได้ราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับแต่จากนั้นเราก็เริ่มไปหาข้อมูลเพิ่มเริ่มหาแนวทางที่จะได้ผลผลิตมากขึ้นตะไคร้แกงหรือตะไคร้ที่ปลูกทั่วไปเนี่ยก็คือมีสองสายพันธุ์ก็คือพันธุ์ขาวเกษตรก็คือพันธุ์ที่เราปลูกก็คือปลูกเพื่อขายต้นเอาไปประกอบอาหารกับอีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์เขียวเกษตรก็คือปลูกเพื่อขายใบเอาไปทำชาจากใบตะไคร้ ครับแล้วอีกตะไคร้อีกประเภทหนึ่งที่เราเคยได้ยินก็คือตะไคร้หอมเขาจะไม่นิยมนำมารับประทานนะครับเอาไว้ทำยากันยุงทำน้ำหอมเขาเรียกตะไคร้หอมครับซึ่งตลาดตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็เป็นเฉพาะกลุ่มมากกว่าเราก็เลยมองว่าถ้าเราจะทำในเชิงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับตลาดอาจจะรองรับเราไม่ได้จริงๆเราคิดตั้งแต่แรกเลยครับว่าเราปลูกตะไคร้เราเป็นมือใหม่เราจะทำยังไงให้ ผู้ซื้อรู้จักเราได้อย่างไรพอเราเริ่มมีประสบการณ์เราก็ไปเช่าพื้นที่ร้อยไร่เพื่อปลูกตะไคร้ พอเราเริ่มมีความรู้เนี่ยเราก็ ปรับตัวร้อยไร่เนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับปลูกตะไคร้ให้เพื่อนเกษตรกรเนี่ยเข้ามาแชร์แชร์ประสบการณ์กันแล้วเราก็พัฒนาจากตรงนั้นครับแล้วเราก็ ไปติดต่อหน่วยงานของราชการเพื่อขอใบรับรองที่เรียกว่า แกป หรือว่า จี เอ พี นะครับเพื่อจะสร้างมาตรฐานของฟาร์มเราขึ้นมาครับหลังจากที่เราได้ใบรับรองแล้วเนี่ยเราก็ไปนำเสนอผู้ส่งออก โรงงานต่างๆว่าเราเป็นเกษตรกรเราสามารถผลิตตะไคร้คุณภาพมีใบรับรอง แล้วเราก็คาดหวังว่าตรงนั้นเนี่ยจะเพิ่มยอดขายแล้วก็ปริมาณการขายที่เยอะขึ้นในอนาคตครับ จี เอ พี ก็คือเป็นมาตรฐานการปลูกพืชตาม สุขลักษณะที่กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเป็นคนกำหนดนะครับผมซึ่งการขอหรือว่าการทำเนี่ยไม่ได้ยากก็เพียงแต่ว่าเกษตรกรต้องมีการบันทึก ไม่ว่าจะเป็นบันทึกการปลูกบันทึกการใส่ปุ๋ยบันทึกการให้น้ำบันทึกการเก็บเกี่ยว แล้วก็ ไปกรอกข้อมูลที่กรมวิชาการเกษตรหรือว่าหน่วยงานของกรมที่ใกล้บ้านในแต่ละพื้นที่เมื่อเราไปกรอกข้อมูลเรียบร้อยก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจที่ฟาร์มเราว่า เป็นอย่างไรแนะนำเราว่าควรจะปรับปรุงอย่างไรต้องมีห้องเก็บอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร ต้องไม่มี สารพิษหรือว่าถ้ามีการใช้สารเคมีก็ต้องมีการบันทึก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาตรวจแล้วก็มานำตัวอย่างตะไคร้เราไปตรวจเพื่อหาสารหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบรับรองให้แล้วก็ใบรับรองเนี่ยจะมีอายุประมาณสองปีก็จะมีการมาตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องของ จี เอ พี เนี่ยมีผลต่อการขายมากครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรค่อนข้างเยอะ เวลาที่ผู้ส่งออกหรือว่าโรงงานที่เขาต้องการสินค้าเกษตรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะไปที่กรมวิชาการเกษตรเพื่อไปขอ list รายชื่อของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน จี เอ พี หลังจากเขาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะดูว่าเกษตรกรรายไหนเนี่ย ที่เขาสนใจอยู่ใกล้เขาเขาก็จะติดติดต่อไปครับ ทีแรกเลยย้อนกลับไปเนี่ยหลังจากที่เราทำเป็นแล้วปลูกเป็นแล้วเนี่ยเราก็ไปโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ส่งออกส่งไปขายยังต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำมาต่อเนื่องแล้วก็ จะเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพเป็นหลัก แล้วก็ส่งขายให้เขา เรื่องราคาเนี่ยเราก็จะเป็นผู้กำหนดเอง เพราะว่าลูกค้าต้องการสินค้าที่มันคุณภาพปลอดภัยมีใบรับรองครับ แต่หลังจากเราเจอโควิดอ่าเราก็ต้องปรับแผนนิดนึงครับ หลังจากโควิดเนี่ยการส่งออกก็น้อยลง เราก็มาขายให้กับลูกค้าในประเทศครับก็ซึ่งเป็นผู้ผลิต พวกพริกแกงรายใหญ่ต่างๆ ซึ่งเราก็เข้าไป นำเสนอกับเขา เข้าไปทำงานร่วมกับทีมทีมพัฒนาของบริษัทนั้นๆ แล้วก็มีการซื้อขายกันครับ ส่วนเรื่องการปลูกเนี่ยเราก็มีการแบ่งพื้นที่การปลูกออกเป็นสามโซนหลักๆนะครับ เรามีพื้นที่การปลูกหลักๆอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ เราก็จะทยอยปลูกทีละประมาณห้าสิบไร่ เพื่อให้มันเก็บเกี่ยวได้ตลอดปีครับ ปัญหาของการปลูกตะไคร้เราจะพบตะไคร้ในช่วงของหน้าแล้ง คือตะไคร้ต้นสั้นต้นเล็ก อันนี้ก็คือจะพบเพราะว่าเราเวลาเราไปส่งให้กับลูกค้าส่งออกเนี่ยเขาต้องการต้นใหญ่ต้นยาว แต่ว่าพอหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะต้นสั้นต้นเล็ก วิธีการแก้ไขของเราก็คืออย่างช่วงนี้จะเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยเราก็พยายามสร้างบรรยากาศในฟาร์มของเราเนี่ยให้มันเหมือนหน้าฝน โดยเราผันน้ำจากคลองชลประทานเนี่ยเข้ามาในปริมาณที่มาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเต็มฟาร์มเลย แล้วก็มีการให้น้ำเพิ่มขึ้น เราสร้างบรรยากาศโดยรวมเนี่ยให้มันเหมือนฤดูฝน ให้น้ำมากขึ้นเท่าๆกับฤดูฝน การเจริญเติบโตของตะไคร้เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับฤดูฝนครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพึ่งครับหรือเจ้าของเพจผึ้งพา พอเพียงครับที่มีการแปรรูปมะกรูดครับเป็นแชมพูครับแล้วก็สิ่งเหลือใช้จากการทำแชมพูครับก็ไปนำเป็นน้ำหมักครับแล้วก็ทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ที่มีคุณภาพครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับ
แชมพูของเราเนี่ยทำจากเปลือกมะกรูดนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ทั้งลูกนะคะใช้แค่เปลือกมันเพราะว่า ใน ในเปลือกของเขาเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยที่มีสรรพคุณช่วยทางด้านบำรุงเส้นผมนะคะช่วยให้ บำรุงให้เลือดไหลเวียนที่หนังศีรษะได้ดีมันก็จะทำให้ผมของเราแข็งแรงแล้วก็น้ำมันก็จะช่วยให้ผมเรานุ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เอ๊ะเราก็มานั่งคิดว่า ตัว ลูกข้างในเนี่ยเรามันจะใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็เลยไปหาวิธีทำน้ำหมัก มะกรูดแต่ทีเนี้ยพอเราทำแชมพูมันมีเยอะใช่ไหมคะมันแบบ เยอะมากทำทีนึงก็แบบหลายกิโลอ่ะเราก็เลยคั้นคั้นเอาแต่น้ำอะค่ะคั้นบีบบีบบีบ เอามาหมักกับน้ำตาลทรายแดงหมักใส่โหลแก้วไว้นะคะ ถ้าสองปีอ่ะคือดีมาก ช่วงแรกๆคือเรายังไม่ได้ขายตัวน้ำยานี้นะเพราะว่าเรายังหมักน้ำหมักอยู่ก็จะขายแต่มะกรูด แล้วก็ตัวนี้เราก็เริ่มเริ่มหมักไว้ หมักหมักไว้ คือกากก็ไปทำปุ๋ยแต่ว่าน้ำมะกรูดเราเอามาหมัก ก็คือไม่เติมน้ำเลยนะคะเพราะว่าบางบางบางสูตรเขาจะต้องมีการเติมน้ำแต่นี้คือเราแบบเข้มข้นเลยใช้น้ำมะกรูดใส่น้ำตาลหมักลงไปในโหล ก็จนทำไปเรื่อยๆค่ะจน สัก พอเข้าปีที่สองน้ำหมักของเราได้ละโอเค น้ำหมักเปิดมาโอ้โหสวยงามก็เลยโอเคขายน้ำยาอเนกประสงค์ด้วยเลย ซึ่งตัวนี้ก็คือทำใช้เองในบ้านด้วย ทำขายด้วยแล้วก็ได้น้ำหมักมา ทำขายตรงนี้เป็นเป็นเสริมกันคือมะกรูดหนึ่งลูกเนี่ยเราไม่ทิ้งอะไรเลย คือใช้ทั้งลูกใช้หมดทุกอย่าง เนี่ยค่ะเราก็จะได้น้ำ น้ำยาสำหรับทำความสะอาดอเนกประสงค์ ทำความสะอาดได้ทุกอย่างแทนผลิตภัณฑ์เคมีในตลาดได้เลยไม่ว่าจะล้างจานซักผ้า ล้างห้องน้ำล้างเช็ดพื้นล้างรถล้างก็คือเหมือนใช้ทำความสะอาดทั่วไปอะค่ะเราก็คือใช้ใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลยก็คือไม่ต้อง คือจากเมื่อก่อนเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตน้ำยาล้างห้องน้ำขวดนึงน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาถูพื้นเต็มตะกร้าตอนนี้ไม่ต้องละขวดเดียวของเราเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้าน ไม่ไม่ไม่ระคายเคืองผิวด้วยค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะแบบแพ้ถ้าเราใช้น้ำยาล้างจานในตลาดเนี่ยที่เป็นเคมีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมือแห้งเราก็จะคันมือแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเองเราก็จะแบบ ล้างได้ทั้งวันเลยเพราะเราทำอุปกเอ่อทำแชมพูด้วยเราก็ต้องมีล้างอุปกรณ์ทุกวันอยู่แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ล้างเราก็มือเราก็ โอเคค่ะไม่แห้งไม่คันมันก็ เวลาเราจะล้างห้องน้ำอย่างเงี้ย เราถ้าเกิดเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำในตลาดก็จะรู้ว่ามันจะเป็นเคมีแรงๆเราต้องสวมถุงมือสวมรองเท้า ใส่แมสจัดเต็มแต่ถ้าเราใช้น้ำยาตัวเนี้ยเราก็ ล้างห้องน้ำตอนอาบน้ำล้างไปได้ไม่ต้องใส่ถุงมือไม่ต้องใส่รองเท้าไม่ต้องจัดเต็มก็ได้อาบน้ำไปล้างห้องน้ำไปก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีต่อตัวเราดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยอะค่ะ ผสมสมุนไพรตัวอื่นลงในแชมพูของเราอะค่ะ อย่างเช่นบอระเพ็ดดอกอัญชัน แต่ตัวนี้คือยัง ยังไม่ได้ขายแบบจริงจัง ก็จะมี มีกลุ่มลูกค้าประจำที่เขาแบบเออสนใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ มีมะกรูดเป็นหลักเนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวเพิ่งจะมาสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็จะมีแชมพูมะกรูดนะคะ แล้วก็น้ำยาอเนกประสงค์ เดี๋ยวเราให้เขาค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคั้นน้ำมะกรูดมาได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปหมัก แล้วก็นี่คือน้ำหมักมะกรูดที่ที่หมักเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราได้ ตัวนี้แล้วเราจะนำมาปั่นค่ะ ก็ใส่ในเครื่องปั่นได้เลย อันนี้คือคือน้ำน้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาจากผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็ดูเราได้เท่านี้นะคะ ก็จะคำนวณ ขั้นแรกเราใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ เกลืออันนี้ก็คือเกลือ ทำกับข้าวทั่วไปได้เลยนะคะ ถ้าใครหรือใครจะใส่เป็นดอกเกลือก็ได้ค่ะ ก็ เกลือเนี่ยจะช่วยทำให้แชมพูของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ พอเกลือละลายดีแล้วเราก็จะใส่หัวแชมพูลงไปค่ะ อันนี้คือหัวแชมพู จากนั้นเราก็ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนให้หัวแชมพูเนี่ยเข้ากับน้ำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ พยายามอย่าคนแรงอะค่ะ เพราะถ้าคนแรงมันจะเกิดฟอง ก็คือถ้าเกิดเราคนแรงเนี่ยมันเกิดฟองเรามันก็จะเทยากนะคะ ในนี้ก็คือแชมพูจากผิวมะกรูดค่ะ เป็นคนที่สนใจเรื่องสมุนไพรอยู่แล้ว แล้วก็ปลูกสมุนไพรไว้ที่หลังบ้านบ้าง อย่างเช่น บอระเพ็ดเนี้ย ก็คือเราก็รู้ว่าเขามีสรรพคุณทางด้านหนังศีรษะ ทางด้านเส้นผม แล้วก็ผิวหนังอะไรทุกอย่างเลย ก็คือดี ก็ ก็คือดีอะค่ะ เราก็เลยเอาบอระเพ็ดมาปลูกไว้หลังบ้านรอไว้เลย แล้วก็อย่างรางจืดเงี้ย ซึ่งรางจืดเนี่ยมันมีสรรพคุณเรื่องของการล้างพิษใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยก็เอามาลงไว้เลย ลงไว้เลยรางจืดล้างพิษ แก้ได้สารพัด ซึ่ง รางจืดเนี่ย ปกติถ้าเกิด ประมาณเดือนละครั้งเนี่ยบางทีตัวเองเอามาต้มทานด้วยนะ เพราะว่ามันช่วย ขับพิษ แล้วก็จะมี ว่านหางจระเข้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่หาได้ในครัวค่ะ แล้วก็จะมี ขิง ขิง แล้วก็ขมิ้นใช่ไหมคะ ขมิ้น แล้วก็จะมี ดอกอัญชันด้วย ดอกอัญชัน ดอกอัญชันก็จะช่วยให้ผมดกดำ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับป่าไม้ครับถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ป่าชุมชนอ่าวอ้ายยอครับซึ่งชุมชนที่นี่ครับได้มีการอนุรักษ์ป่าอย่างประสบความสำเร็จครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับ
ชุมชนบ้านถ้ำตลอด หมู่บ้านเล็กๆกลางผืนป่าอ่าวอ้ายยอ แหล่งต้นน้ำที่กำเนิดจากฝั่งอ่าวไทยไหลสู่ฝั่งอันดามัน เมื่อป่าถูกรุกรานจากคนภายนอก ชาวบ้านทั้งชายหญิงต่างลุกขึ้นสู้และปกป้องอย่างกล้าหาญ จนสามารถรักษาผืนป่าไว้ได้ ชุมชนได้ช่วยกันสร้างสรรค์กิจกรรมอนุรักษ์ป่าที่หลากหลาย เป็นบทพิสูจน์การทำงานด้วยหัวใจคนรักป่าของชุมชนอย่างแท้จริง ที่ผ่านมาชาวบ้านถ้ำตลอดได้พยายามรักษาพื้นที่ป่าของชุมชนให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ให้เป็นแหล่งทรัพยากรที่มีค่าเพื่อส่งต่อคนรุ่นถัดไป แม้เวลาเปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่เข้ามา ความสำคัญของพื้นที่ป่าก็ยังทำให้ชุมชนร่วมกันดูแล และส่งเสริมให้ผู้คนเห็นคุณค่าและการใช้ประโยชน์ที่ถูกต้อง
ก็ตอนที่เขาเข้ามาบุกรุกตอนนั้นก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดผู้ใหญ่จำเนียรลูกวิจิตรเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับ แต่ผมเป็นกำลังเป็นเยาวชนอยู่ตอนนั้น ก็มีการต่อสู้ กับ กลุ่มอิทธิพล หลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ ทำมาทำมาปีสี่สิบห้าก็ได้รับธงพระราชทานและก็ได้ตั้งคณะกรรมการรสตป ทั้งประธานรองประธานและก็ ฝ่ายดำเนินการตรวจป่า ลาดตระเวนป่านะครับ ป่าตรงนี้ที่เหลืออยู่ก็สมัยผู้ใหญ่ดีตองน้ำแก้วนะครับ ได้เอาไว้เป็นป่าต้นน้ำให้กับลูกหลานในอนาคตได้ใช้น้ำได้ใช้ผลอาสินในป่า
ในเขตพื้นที่ตำบลน้ำตกเลยเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ก็ได้เปรียบตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ ส่วนที่ช่วยมาเสริมก็คือความความเข้มแข็งความเข้มแข็งของชุมชน ครับเพราะว่ามันก็มาช่วยให้ให้ให้พื้นที่ที่เราได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ยมีความเด่นขึ้นนะครับ มันอาจบางบางพื้นที่เนี่ยอาจจะเป็นป่าไม้เหมือนกัน แต่ว่า มันถ้าชาวบ้านเขาไม่ตระหนักถึงความสำคัญ มันจะส่วนมากมันจะค่อยๆถูกทำลายไปครับแต่ของเราเนี่ยสามารถที่จะรักษาตรงนี้ไว้ได้
ทุกวันนี้เรายังเห็นกลุ่มคนนักอนุรักษ์แวะเวียนกันเข้ามาทำกิจกรรม มีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นแกนนำสืบสานการอนุรักษ์ป่าอ่าวอ้ายยอต่อไป เหล่านี้ย่อมแสดงว่าพื้นที่แห่งนี้มีชุมชนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เท่านี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีงามแล้ว
จุดเด่นของป่าที่นี่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเมฆไม้นานาพันธุ์พร้อมทั้งสมุนไพรทั้งไม้ใหญ่ แล้วก็ถ้ำค้างคาว ส่วน แล้วก็เป็นบ่อน้ำที่ ไหลมาเก็บรวมกันก่อนจะเป็นลำธารออกมายังหมู่บ้านที่หล่อเลี้ยงเป็นเส้นเลือดใหญ่ให้กับชาวบ้านหมู่ที่สี่และอำเภอใกล้เคียง
จะมีเอาเอางบประมาณอยู่ตัวหนึ่งของกรมป่าไม้ที่จะจัดสรรให้มาคืองบประมาณการบริหารจัดการป่าก็จะมีกิจกรรมการจะทำป้าย โครงการแล้วก็ออกกฎระเบียบ แล้วก็กิจกรรมทำป้ายชื่อต้นไม้แล้วก็ฝายชะลอน้ำจะเริ่มจากชุมชนขึ้นมา เจ้าที่ป่าไม้ก็คือเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยง คอยให้คำแนะนำและคอยให้คำปรึกษาให้กับแนวทางการจัดการเกี่ยวกับ พื้นที่ป่าครับผม
ถือว่าประสบความสำเร็จ ในในในตอนนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำความสำเร็จมากนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ บริเวณข้างเคียงนะก็ถือว่าเป็น เป็นพื้นที่ต้นแบบได้เลยนะครับสามารถเป็นพื้นที่ที่ให้ที่อื่นมาดูงานได้ แล้วก็ในเรื่องของความเข้มแข็งของชุมชนอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าทางชุมชนเนี่ย ให้ความร่วมมือ แล้วก็ สามารถที่จะเป็นเป็นเรียกว่าเป็นเป็น ตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นได้นะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยคุณบัญชรครับที่มีการเลี้ยงจิ้งหรีดในระบบแนวตั้งครับโดยการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการต่อยอดอาชีพครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ตั้งแต่เราทำจิ้งหรีดมาตั้งหลังจากช่วงภาวะโควิดนะฮะเราทดลอง ถ้าเรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดไม่มีคำว่าท้อเลยครับมีแต่ปัญหามาให้เราแก้มีปัญหามาให้เราแก้จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยเราคิดว่าสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมันค่อนข้างเสถียรและ ความท้อไม่มีมีแต่อยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นครับการทำเกษตรอย่างพอเพียงปัจจุบันเราก็ทำในลักษณะของพอเพียงนะฮะก่อนที่จะเป็นฟาร์มนี้เนี่ยเราทดลองก่อนเล็กๆประมาณ ห้าหก ตู้เลี้ยง ซึ่งสิ่งที่เราทดลองแล้วเนี่ยเราก็ดูแล้วผลผลิตที่มันได้เนี่ยมันได้เกินจากความคาดหมายของเราเราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จละในส่วนหนึ่งหลังจากนั้นเราก็มาปรับต่อโดยการ ขยายมามาสร้างเป็นฟาร์มนี้ซึ่งฟาร์มนี้เนี่ยเราก็มีเป้าหมายว่าเราจะผลิตให้ได้ประมาณสักสองตันต่อเดือน นะฮะและปัจจุบันนี้เรายังใส่ตู้เลี้ยงยังไม่เต็มเลยนะฮะแต่ก็ได้มากกว่าสองตันต่อเดือนละ อันนี้ก็ถือว่าเราขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วขยับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เริ่มการแปรรูปด้วย เพื่อให้ตลาดของเราเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้น เราเริ่มปรับในการแปรรูปโดยการแช่แข็งเรามีตู้ตู้เก็บแช่แข็งเอาไว้ขายในช่วงที่เราสามารถสะสมของไว้แล้วก็ขายในช่วงที่ราคาดีๆได้ด้วยนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะ ขยายต่อ ออกไปจากระบบนี้พร้อมที่จะขยายอันนี้ก็น่าจะเข้ากับระบบของความพอเพียงที่เราทำเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องทำให้มากที่สุดอย่างใดอย่างหนึ่งค่อยๆไปทั้งเรื่องตลาดและก็เรื่องการผลิตครับ ในพื้นที่นี้จะมีพนักงานประจำ ทำงานอยู่ในการทำงานของเขาเนี่ยก็จะมี process มีกระบวนการในการทำงานเนี่ยเป็นขั้นตอนคือ ขั้นตอนการเตรียมรองไข่ขั้นตอนการเตรียมตู้ จัดเรียงวัสดุ แล้วก็ทำความสะอาดวัสดุในการเลี้ยง พวกนี้จะมีพนักงานทำประจำอยู่ที่นี่แล้วก็รวมถึงขั้นตอนในการจับด้วย การทำงานของเราเนี่ยเราจะแบ่งว่าโอเค ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะจับอยู่ประมาณสองตู้เลี้ยง สองตู้เลี้ยงก็จะได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อวันทุกวันทุกวันนะฮะจันทร์ถึงเสาร์ เราหยุดเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราจะหยุดไม่มีการทำงานในวันอาทิตย์ ซึ่งไม่มีการทำงานเนี่ยก็จะไม่มีพนักงานมาที่นี่เลยระบบก็จะเป็นการเลี้ยงอัตโนมัติไปเอง ครับในการทำงานในในฟาร์มนี้เราใช้คนทั้งหมดสี่คนในการทำงานซึ่งงานแต่ละวันเนี่ยก็จะวนลูปกันไปอย่างนี้เรื่อยๆตลอด ความสำเร็จทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเป็นการออกแบบการเลี้ยงที่เราพยายาม ปิดปัญหาที่เราเจอจากการเลี้ยงทั่วๆไป ของการเลี้ยงแมลงนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยคือจังหวัดปทุมธานี ไม่มีอากาศที่หนาวมาก ร้อนก็ไม่ร้อนมากจนเกินไปจากที่ ไอ้คำว่าร้อนมากจนเกินไปนี่หมายถึงว่าแมลงเนี่ยเขาชอบในลักษณะของร้อนประมาณนี้ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเนี่ยเขาอยู่ได้สบายเลยอันเนี้ยส่วนหนึ่งของการที่ประสบความสำเร็จผลสำเร็จก็คือการออกแบบและพื้นที่ที่อยู่ของเราค่อนข้างเหมาะสม ในในลักษณะของฟาร์มของเราเนี่ย ส่วนหนึ่งที่การเราแบ่งปันความรู้คือมีการถ่ายทำเป็นลักษณะของคลิปการเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วแล้วถ้าเกษตรกรหรือกลุ่มเราเราขอเน้นว่าเป็นกลุ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามาเป็นรายย่อยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเยอะ อ่ามาเป็นกลุ่มเราเรายินดีที่จะให้ความรู้โดยการเข้ามาชมงานได้เข้ามาเป็นเป็นกลุ่ม หรือเป็นกลุ่มนักศึกษาก็มีเยอะนะมีนักศึกษาเข้ามาชมงานเยอะเป็นกลุ่มเกษตรกรจากทางจังหวัดได้จัดมาอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะก็แล้วแต่ฮะแล้วว่าจะเข้ามาเป็นลักษณะยังไงเรายินดียินดีให้ความรู้แล้วก็ยินดีพาชม กิจกรรมที่เราทำอยู่ครับ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นเสมือนรากฐานในการดำรงชีวิตครับเพื่อให้คุณผู้ชมอยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ